ที่ถนน
ครั้งแรกหลวงพ่อไปอะไรข้างบนลงมาเลยใช่ไหม
เพราะ อะไรนะ
ไล่ไล่ลงมาเลยใช่ไหมทำ
ทำที่ถ้ำก่อน ทำที่ถ้ำก่อนคือมาหาถ้ำไงลงมาจากทางนู้นแล้วก็มาหาถ้ำ มาหาถ้ำ เอ่อ เคยนิมิตไม่ใช่นิมิตอะคือถ้ำเขาไปบอกตั้งแต่ปี ปีสามศูนย์ถ้ำเนี่ยไปตามตั้งแต่เป็นโยม เป็นโยมเรารับการรับราชการอยู่เป็นทหารโยมแล้วรับราชการเป็นทหารอยู่ เนาะบ้านอยู่รังสิต
อ๋อ
รับราชการทหารอยู่ถ้าก็อยู่ที่รังสิตนั่นแหละ
ครับ
ใช่ไหมถ้ำเขาก็ไปตาม เขาไปตามเลย เขาบอกจะต้องมาอยู่ถ้ำแล้วนะมาอยู่ถ้ำแล้วนะ
เจ้าของที่ใช่ไหม
ไปฮะ
เป็นเจ้าของที่ใช่ไหมเขาไปตามเจ้าของ
ก็เราตอนนั้นเราไม่เข้าใจไง เราไม่เข้าใจว่าเราเป็นเจ้าของที่หรือเปล่าหรือยังไงก็ก็ไม่รู้แต่ทีนี้เขาไปตามแล้วก็เฮ้ยเราต้องมาอยู่ถ้ำนะอยู่ถ้ำนะ เออเราก็สงสัยเหมือนกันนะตอนนั้นอายุสักสี่สิบกว่าเอง แล้วก็บอกมีถ้ำเหรอเขาก็บอกมี มีถ้ำ อ่ะมีถ้ำมันไม่มีข้าวกินแล้วจะทำไงอ่ะก็หากินผลไม้ไปก่อนหากินใบไม้ไปก่อนก็ได้ เนาะเพราะว่าอะไรอ่ะเพราะว่ามันอ่าอะไรมันกินประทังชีวิตไปก่อนจนกว่าจะมีข้าวกินเพราะว่างั้นนะแล้วก็เอาได้ได้ได้ก็เลยรับปากเลยปีสามศูนย์ผมรับปาก รับปากเกี่ยวกับถ้ำเนี่ยรับปากเกี่ยวกับถ้ำเนี่ยว่าว่าจะมาหาถ้ำ รับปากแต่ไม่ไม่มาหรอก <laughs> รับปากก็ เหมือนกับรับปากหลอกๆไว้ก่อนแต่รับปากทำไมรับปากนี่ไม่มั่นใจไง คือถ้าไม่มารับปากนี่เกิดไม่มั่นใจเกิดก็ว่าเอาไม่ไปใช่ไหมเอาชาตินี้ไม่มาเหรอถ้ำไม่มาเดี๋ยวคืนนี้กลับไปนอนเช้าไม่ลุกแล้วสิฉันกลัวไม่ลุกเนี่ย นึกถึงเอ๊ะตายเหรอแล้วเกิดเราไม่รับปากทำไมเนี่ย เฮ้ย อาจจะไอตอนที่เราลงมาเกิดเนี่ยเขาอาจจะขบวนเขาอาจจะบอกกันไว้แล้วนะลงมาแล้วเดี๋ยวจะต้องไปดูถ้ำไปทำถ้ำนะแล้วทีนี้เกิดพอลงมาแล้วไม่ทำแล้วยุ่งแล้วทีนี้ขบวนเขาก็จะเอาคืนขึ้นมาทำไงเอางั้นก็เดี๋ยวกลับไปก่อนกันแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาใหม่ เข้าคืนง่ายๆนะ เขาก็เคยจำได้ว่า ตอนอายุสิบเจ็ด อายุสิบเจ็ดเนี่ย เอ่อก็นอนนอนที่บ้านหน่อย นอนนอกชานที่บ้านกลางมุ้งนอน โอ้อายุสิบเจ็ดนี่มากันเยอะเลย มันล้อมเลยโยมเฮ้ย
ครับ
สักน่าจะประมาณสักประมาณตีหนึ่งเนี่ย
ครับ
มันล้อมมุ้งเราเลยอ่ะ
อ๋อ
มันล้อมมุ้งทั้งแต่งชุดดีทั้งไม่แต่งชุดดีด้วยทั้งแต่งชุดแบบเหมือนชุดไทยก็มีอะไรก็มี
อืม
เนี่ยมันล้อมมุ้งเราเลย ชุดแดงก็มีด้วย มุ้งเนาะไอ้เนี่ยนุ่งจูงเบนแดงด้วย
ครับ
ก็มีทั้งชุดดีและทั้งไม่ดีเอ้าตายมาล้อมเรามีด้วย บอกมารับ โยมเอ้ย
มัน
อยู่ดีๆมีคนมารับ
ครับ
จะรับไปไหนก็ไม่รู้ใช่ไหม
เนี่ย ไม่รู้กันเนี่ยมารับ
อืม
เขาบอกว่า เอ่ออยู่บนโลกมันเนี่ย มันลำบาก
ครับ
เอออย่าอยู่แล้วกลับไปก่อนดีกว่า
อืม
นะอยู่ในโลกในยุคนี้มันลำบากเหลือเกินบอกลำบาก
อ๋อ
ไอ้เราก็ไม่เข้าใจเรายังเด็กอยู่นะไอ้ความลำบากเงี้ยตอนเราก็ยังไม่มีความลำบากนะเพราะเราตอนนั้นเพิ่งเพิ่งจะอายุสิบเจ็ดเองมันก็ยังสนุกดีอะไรต่ออะไรอยู่ไอ้ลำบากยังยังไม่เห็นความลำบากแต่เขาบอกว่าอยู่ อยู่อยู่ มาในยุคนี้มันลำบาก กลับไปก่อนมารับกลับ
อืม
แน่แสดงว่าเราทะลึ่งลงมาก่อน <laughs> ใช่ไหม
ครับ
เออมารับก่อนเออแล้วเออเรายังไงตายหาจะมารับเลยแล้วมากันน้อยซะมาอะไรอะ
ครับ
มากันบานเลยรอบมุงไม่หมดเลยทั้งไอ้ที่สวมชฎาก็มีไอ้นู่นไอ้นุ่งไอ้จุงเบนแดงก็มีโอ้โห
อืม
มองดูโอ้โหตายหา
อืม
เห็นท่าจะขัดขืนไม่ไหวแล้วใช่ไหม
ลาน ฮะ เออลานตาไปหมดแล้วทำไงวะเราจะทำไงเนี่ยเราก็เลยต้องขอเขา ขอร้องคือคือบอกเงี้ยบอกว่าเนี่ยลงมาแล้วเนี่ยเออถ้าจะไปเนี่ย ขอขอก่อนได้ไหมขอ อนุญาตพ่อแม่ก่อนได้ไหม เออเพราะเรามีพ่อมีแม่ใช่ไหมเราลงมาเกิดแล้วเรามีพ่อมีแม่เนี่ยขออนุญาตท่านก่อน
อืม
เนาะถึงจะไป
อืม
เขาบอกเอาอนุญาตเหรอเอาได้ได้ได้อนุญาตอนุญาตให้ขอพ่อขอแม่ก่อนนะ แล้วจึงจะลงมารับ ใช่ไหมเออพอเราเราขอเขาไงขอเขานิดผัดผ่อนก็นิดคนพ่อแม่พ่อแม่ยังไม่รู้เลยอยู่อยู่ดีๆจะไปเลยเนี่ยเดี๋ยวเขาเกิดไม่รู้กันมาใช่ไหมเออว่าไปไหนมาไหนอ่ะเออไปไหนมาไหนจะรับไปไหนมาไหนไม่รู้ก็กลับเย็นที่บอกบอกพ่อแม่ซะก่อนขอลาก่อนเหมือนกับอาการเกิดลากันก่อนก็นั่นแล้วก็เขาก็ดีใจ
ใช่ อืม อืม
ก็ดีใจได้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 เขาก็กลับมาก่อน
เจรจาอยู่นานพอสมควรใช่ไหม
นะ นะพอสมควรเลยนั่นพอสมควรเลย
เจรจาอยู่นานพอสมควร อืม
เขาก็กลับ